สำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมอยู่กับโปรแกรมฟุตบอลกุ๊กกุ๊กกูนะครับวันนี้ก็หยิบเป็นทางด้านคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างทางด้านฮาลิแฟกซ์ทีมอันดับ เก้า จะเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงอย่างเชสเตอร์ฟิลด์เกมแรกที่เจอกันของทั้งสองทีมนี้เป็นทางด้านเชสเตอร์ฟิลด์ที่เปิดบ้านชนะไป สาม ประตูต่อสอง แล้วก็ภาพรวมในการเจอกันมาระยะหลังเนี่ยก็เป็นเชสเตอร์ฟิลด์ที่ดีกว่าเล็กน้อยส่วนฟอร์มหลังของเจ้าบ้านอย่างฮาลิแฟกซ์เนี่ยพวกเขาชนะ หก เกมจาก เจ็ด เกมล่าสุดก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยสำหรับฮาลิแฟกซ์ส่วนทั้งฝั่งของเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ย ห้า เกมหลังหลุดแพ้ไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับโอ๊ตแฮมมา สองประตูสอง ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับก็เป็นเจ้าบ้านเนี่ย สามสิบแปด นัดเก็บไป ห้าสิบเก้า คะแนนก็ยังมีความหวังที่จะไต่อันดับไปเล่นฟุตบอลเพย์ออฟในอันดับ หก อยู่ส่วนเชสเตอร์ฟิลด์เนี่ยค่อนข้างลอยลำเพราะว่า สามสิบเก้า นัดเนี่ยพวกเขาตุนคะแนนไปถึง เก้าสิบสอง คะแนนแล้วที่สำคัญเนี่ยทำไปทั้งหมด เก้าสิบห้า ประตูก็มองว่าวันนี้นับออกได้ สาม หน้าและเกมวันแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านเชสเตอร์ฟิลด์ที่ชนะไป สามสอง ก็ถือว่าสูสีคู่คี่กันมากแล้วฮาลิแฟกซ์ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีแต่ถ้าเทียบมาตรฐานเนี่ยก็ยังคิดว่าเชสเตอร์ฟิลด์นะครับพวกเขาเนี่ยดูจากกราฟเนี่ยสะดุดเกมนึงอีกเกมนึงก็จะกลับมาชนะได้วันนี้เลือกมาตรฐานของเชสเตอร์ฟิลด์ดีกว่าคิดว่าน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยดีไม่ดีอาจจะบุกสอยไปกลับได้ก็วันนี้หนึ่งทีมที่น่าเลือกเชียร์จัดไปที่ทีมเยือนอย่างเชสเตอร์ฟิลด์ที่มาตรฐานสูงกว่าส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกๆอย่างไปเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ